สื่อส่งเสริมการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตเพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 65 กำหนดให้รัฐพึงจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติเป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ซึ่งต้องนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้ประเทศไทยบรรลุวิสัยทัศน์ ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อความสุขของคนไทยทุกคน โดยแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ในประเด็นที่ 21 การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ กำหนดเป้าหมายไว้ว่า ประเทศไทยปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยกำหนดตัวชี้วัดไว้ว่า ในปีพุทธศักราช 2580 ประเทศไทยต้องมีคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต Corruption Perception Index หรือ CPI อยู่ในอันดับ 1 ใน 20 และหรือได้คะแนนไม่ต่ำกว่า 73 คะแนน โดยกำหนดให้นำผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส Integrity and Transparency Assessment หรือ ITA มาเป็นตัวชี้วัดหนึ่ง และเนื่องจากผลคะแนน CPI ของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2564 ได้คะแนนลดลงจากปีพุทธศักราช 2563 สะท้อนให้เห็นว่า ประเทศไทยยังต้องแก้ไขปัญหาการทุจริตอย่างเร่งด่วน ดังนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีจำนวนถึง 7,850 แห่ง จึงเป็นหน่วยงานสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ สำนักงานปปช.จึงมุ่งส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ควบคู่กับการป้องกันการทุจริต โดยได้พัฒนากรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีแนวทางในการนำไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ ให้มีความสอดคล้องกับแผน 3 ระดับ ดังนี้ แผนระดับ 1 สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 แผนระดับ 2 สอดคล้องกับ 1. แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ประเด็นที่ 21 การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ 2. แผนการปฏิรูปประเทศ 3. แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และ 4. นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ แผนระดับ 3 สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการด้านการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยนำหลักธรรมาภิบาลสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นนกลไกในการพัฒนากรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงให้สอดคล้องกับกรอบการประเมิน ITA อันจะนำไปสู่การยกระดับคะแนน CPI ให้บรรลุเป้าหมายของแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ในประเด็นที่ 21 การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ กรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตเพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 สำนักงานปปช.ได้พิจารณากำหนดให้มีกรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยพิจารณาจากปัจจัยจูงใจภายใน ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตสำนึกและความตระหนักในการปฏิบัติราชการ และปัจจัยภายนอกได้แก่ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ ที่จะได้รับ และโอกาสของความเสี่ยงต่อการทำให้ถูกลงโทษที่เกิดจากการใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ และให้ความสำคัญกับความสอดคล้องกับแผน 3 ระดับ โดยนำหลักธรรมาภิบาลสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาเป็นหลักสำคัญในการพัฒนากรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงให้สอดคล้องกับกรอบการประเมิน ITA โดยกำหนดให้มีกรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตแบ่งเป็น 4 มิติ คือ มิติที่ 1 การสร้างวัฒนธรรมสุจริต มิติที่ 2 การบริหารราชการด้วยความโปร่งใส มิติที่ 3 การส่งเสริมบทบาทและการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน มิติที่ 4 การยกระดับกลไกการตรวจสอบการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วยสาระสำคัญ 2 ส่วน คือ ส่วนที่ 1 เพื่อแก้ไขปัญหาการทุจริตที่เกิดจากปัจจัยภายใน ตามกรอบมิติที่ 1 การสร้างวัฒนธรรมสุจริต ส่วนที่ 2 เพื่อแก้ไขปัญหาการทุจริตที่เกิดจากปัจจัยภายนอก ตามกรอบมิติที่ 2 การบริหารราชการด้วยความโปร่งใส มิติที่ 3 การส่งเสริมบทบาทและการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และมิติที่ 4 การยกระดับกลไกการตรวจสอบการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขั้นตอนการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตเพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตเพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ประกอบด้วย 1. การจัดตั้งคณะทำงาน อย่างน้อยควรประกอบไปด้วย 1. ผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น หรือฝ่ายบริหารที่ได้รับมอบหมาย 2. ประธานสภาท้องถิ่น รองประธานสภาท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น 3. ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รองปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4. ผู้อำนวยการกองคลัง ผู้อำนวยการสำนักการคลัง หัวหน้าส่วนการคลัง ฝ่ายการคลังที่ได้รับมอบหมาย 5. ผู้อำนวยการกองวิชาการ ผู้รับผิดชอบการวางแผนและจัดทำนโยบายที่ได้รับมอบหมาย 6. นิติกร เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายใน 7. ผู้ที่ได้รับมอบหมายอื่น ๆ โดยให้คณะทำงานมีหน้าที่ดังนี้ 1. ศึกษาวิเคราะห์ทำความเข้าใจกรอบแนวคิดในการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต 2. ประเมินความเสี่ยงการทุจริต 3. วางแผน จัดทำ ทบทวน และพัฒนาแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต 4. กำกับดูแลให้มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต 5. จัดทำรายงานติดตามและสรุปผลการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต 6. หน้าที่อื่นๆ ตามที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นควรเพิ่มเติมตามความเหมาะสมกับสภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆ 2. ศึกษารายละเอียดการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต โดยศึกษากรอบ รูปแบบและรายละเอียดของแผนงาน โครงการ กิจกรรม ต้องประกอบด้วย 4 มิติที่กำหนดไว้ ขั้นตอนที่ 2 ประเมินความเสี่ยงการทุจริตในหน่วยงาน มีขั้นตอนหลัก 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดเกณฑ์การประเมินความเสี่ยงการทุจริตเป็นคะแนน ได้แก่ ด้านโอกาสที่จะเกิดขึ้น โดยพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์ความเสี่ยงในช่วงเวลาหนึ่ง ในรูปของความถี่ หรือความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นๆ ด้านผลกระทบ โดยการวัดความรุนแรงของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากความเสี่ยงนั้น แบ่งเป็นผลกระทบทางด้านการเงิน และผลกระทบที่ไม่ใช่การเงิน รวมถึงเกณฑ์การวัดระดับความรุนแรงของความเสี่ยงการทุจริต ขั้นตอนที่ 2 การประเมินความเสี่ยงการทุจริต เป็นขั้นตอนการระบุประเด็นความเสี่ยงการทุจริต การให้คะแนนความเสี่ยงการทุจริต และการจัดระดับความรุนแรงของความเสี่ยงการทุจริต ว่าอยู่ในระดับสูงมาก สูง ปานกลาง หรือต่ำ ขั้นตอนที่ 3 การจัดทำแผนบริหารจัดการความเสี่ยงการทุจริต โดยนำมาตรการควบคุมความเสี่ยงการทุจริตของกระบวนงาน หรือโครงการที่ทำการประเมินของหน่วยงานที่มีอยู่ในปัจจุบัน มาทำการประเมินว่ามีประสิทธิภาพอยู่ในระดับใด เพื่อพิจารณาจัดทำมาตรการควบคุมความเสี่ยงการทุจริตเพิ่มเติม โดยมาตรการควบคุมความเสี่ยงการทุจริต ควรเชื่อมโยงให้มีความสอดคล้องกับความเสี่ยงที่ประเมินไว้ ขั้นตอนที่ 3 จัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตเพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ให้ครอบคลุมตามรายละเอียดกรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตเพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดังนี้ 1. ทบทวนแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2561 ถึง 2565 2. นำมาตรการป้องกันความเสี่ยงการทุจริตที่ได้จากขั้นตอนที่ 2 มาจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตของหน่วยงาน 3. พิจารณาตัวอย่างโครงการ กิจกรรม มาตรการ จากคู่มือการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตเพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 มาจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตให้ครอบคลุมตามกรอบทั้ง 4 มิติ โดยควรกำหนดให้มีโครงการ กิจกรรม มาตรการ จากตัวอย่างตามคู่มือดังกล่าว ดังนี้ 1. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีงบประมาณต่ำกว่า 40 ล้านบาทต่อปี โดยไม่รวมเงินอุดหนุน ควรมีจำนวนโครงการจากตัวอย่างอย่างน้อยจำนวน 15 โครงการ 2. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีงบประมาณตั้งแต่ 40 ล้านบาท ถึง 80 ล้านบาทต่อปี โดยไม่รวมเงินอุดหนุน ควรมีจำนวนโครงการจากตัวอย่างอย่างน้อยจำนวน 20 โครงการ 3. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีงบประมาณตั้งแต่ 80 ล้านบาทขึ้นไปต่อปี โดยไม่รวมเงินอุดหนุน ควรมีจำนวนโครงการจากตัวอย่างอย่างน้อยจำนวน 25 โครงการ 4. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีงบประมาณตั้งแต่ 200 ล้านบาทต่อปี โดยไม่รวมเงินอุดหนุน ควรมีจำนวนโครงการจากตัวอย่างอย่างน้อยจำนวน 35 โครงการ 4. พิจารณาเพิ่มเติมโครงการ กิจกรรม มาตรการอื่น ๆ ที่สอดคล้องกับกรอบการจัดทำแผนที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ มาจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต 5. จัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตตามรูปแบบหรือเค้าโครงแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วย 3 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 บทนำ ประกอบด้วย การประเมินความเสี่ยงการทุจริตในองค์กร หลักการและเหตุผล อันได้แก่สภาพปัญหาการทุจริตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วัตถุประสงค์ของการจัดทำแผน เป้าหมาย ประโยชน์ของการจัดทำแผน ส่วนที่ 2 แผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตตามกรอบ 4 มิติ จัดทำข้อมูลในรูปแบบตาราง ประกอบด้วย ภารกิจในมิติต่างๆ โครงการ กิจกรรม มาตรการ จำนวนงบประมาณที่ใช้ดำเนินการในแต่ละปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ส่วนที่ 3 รายละเอียดโครงการ กิจกรรม มาตรการ ตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต ได้แก่ 1. โครงการ กิจกรรม มาตรการ 2. หลักการและเหตุผลที่มาของโครงการ 3. วัตถุประสงค์ 4. กลุ่มเป้าหมาย 5. วิธีดำเนินการ 6. ระยะเวลาดำเนินการ 7. งบประมาณดำเนินการ 8. ผู้รับผิดชอบ 9. ผลผลิต ผลลัพธ์ ตัวอย่างโครงการ กิจกรรม มาตรการตามกรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มิติที่ 1 การสร้างวัฒนธรรมสุจริต ประกอบด้วย 1. การเสริมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักแก่บุคลากร ทั้งข้าราชการการเมือง ฝ่ายบริหาร ข้าราชการการเมือง ฝ่ายสภาท้องถิ่น และฝ่ายประจำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ 1. เสริมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักในการปฏิบัติราชการตามอำนาจหน้าที่ และการประพฤติตนตามประมวลจริยธรรม เช่น โครงการพัฒนาความรู้ด้านกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานสำหรับบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่น 2. เสริมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักในการยึดมั่นผลประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน ที่จะไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ หรือการมีผลประโยชน์ทับซ้อน เช่น โครงการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. เสริมสร้างจิตสำนึกและค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต และการต่อต้านการทุจริต เช่น โครงการส่งเสริมการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อป้องกันการทุจริต 2. การเสริมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักแก่ประชาชนทุกภาคส่วนในท้องถิ่น ได้แก่ 1. เสริมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักในการรักษาประโยชน์สาธารณะ แยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม เช่น โครงการปลูกฝังวิธีคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม 2. เสริมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักในการปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. เสริมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักในความซื่อสัตย์สุจริต และการต่อต้านการทุจริต เช่น โครงการเสริมสร้างค่านิยมต่อต้านการทุจริต 3. การเสริมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักแก่เด็กและเยาวชน ได้แก่ 1. เสริมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักในความซื่อสัตย์สุจริต และการต่อต้านการทุจริต เช่น โครงการประกวดคำขวัญต่อต้านการทุจริต 2. เสริมสร้างจิตสำนึกและความตระหนักให้มีจิตสาธารณะและความรับผิดชอบต่อส่วนรวม เช่น โครงการโรงเรียนคุณธรรม ตัวอย่างโครงการ กิจกรรม มาตรการ ตามกรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มิติที่ 2 การบริหารราชการด้วยความโปร่งใส ประกอบด้วย 1. การเปิดเผยข้อมูลสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ 1. การเปิดเผยข้อมูลการบริหารงานและการดำเนินงาน เช่น มาตรการปรับปรุงและพัฒนาศูนย์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชน 2. การเปิดเผยข้อมูลการบริหารเงินงบประมาณ เช่น โครงการเสริมสร้างความโปร่งใสในการบริหารงบประมาณ 3. การเปิดเผยข้อมูลการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล เช่น มาตรการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ และกำกับติดตามการเผยแพร่ข้อมูลสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. มาตรการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใส ได้แก่ 1. การแสดงเจตนารมณ์ในการปฏิบัติหน้าที่และบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลของผู้บริหาร เช่น มาตรการแสดงเจตนารมณ์ในการนำหลักคุณธรรมมาใช้ในการบริหารงานของผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้วยการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใส 2. การจัดทำมาตรการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสภายในหน่วยงาน เช่น มาตรการ No Gift Policy 3. การจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เช่น มาตรการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใส 3. มาตรการลดการใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติงาน ได้แก่ 1. จัดทำข้อตกลงระหว่างบุคลากรในองค์กร ให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต มีคุณธรรม จริยธรรม ใช้ดุลพินิจด้วยความสุจริต ภายใต้กรอบธรรมาภิบาล เช่น มาตรการจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติราชการตามหลักธรรมาภิบาล 2. มีการจัดทำแผนภูมิขั้นตอน คู่มือการปฏิบัติงาน และระยะเวลาการดำเนินการ เกี่ยวกับการบริการประชาชน รายละเอียดที่เกี่ยวข้องในแต่ละขั้นตอน เปิดเผย ณ ที่ทำการ และในระบบเครือข่ายสารสนเทศขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น โครงการจัดทำคู่มือสำหรับประชาชนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ 3. มีการกระจายอำนาจการตัดสินใจเกี่ยวกับการสั่ง อนุญาต อนุมัติ ปฏิบัติราชการแทน หรือการดำเนินการอื่นใดของผู้มีอำนาจในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนและประชาชน เช่น มาตรการออกคำสั่งมอบหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวอย่างโครงการ กิจกรรม มาตรการ ตามกรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มิติที่ 3 การส่งเสริมบทบาทและการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนประกอบด้วย 1. การส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมบริหารกิจการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ 1. การมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาการจัดทำงบประมาณ เช่น โครงการจัดเวทีประชาคม 2. การมีส่วนร่วมตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงาน เช่น กิจกรรมการประเมินผลการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. การรับฟังความคิดเห็น การรับและตอบสนองเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ของประชาชน ได้แก่ 1. มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการดำเนินกิจการ ตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะการดำเนินกิจการที่จะมีผลกระทบต่อความเป็นอยู่และสุขอนามัยของประชาชนในท้องถิ่น 2. มีระบบและช่องทางให้ประชาชนในท้องถิ่นสามารถร้องเรียน ร้องทุกข์ผ่านช่องทางที่หลากหลาย 3. มีรายงานหรือแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรให้ประชาชนผู้ร้องเรียน ร้องทุกข์ได้ทราบถึงการได้รับเรื่อง ระยะเวลาและผลการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ เช่น มาตรการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อต่อต้านการทุจริต ได้แก่ 1. ส่งเสริมให้มีเครือข่ายภาคประชาชน องค์กรชุมชน ในการป้องกันและต่อต้านการทุจริต เช่น กิจกรรมส่งเสริมชุมชนเฝ้าระวังการทุจริต 2. ส่งเสริมให้เครือข่ายภาคประชาชน มีการดำเนินการเฝ้าระวังการทุจริต เช่น โครงการสร้างเครือข่ายภาคประชาชน เพื่อเฝ้าระวังการทุจริตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. บูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อต่อต้านการทุจริต เช่น กิจกรรมบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อต่อต้านการทุจริต ตัวอย่างโครงการ กิจกรรม มาตรการ ตามกรอบการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มิติที่ 4 การยกระดับกลไกการตรวจสอบการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วย 1. การจัดวางระบบตรวจสอบภายใน การควบคุมภายใน และการบริหารความเสี่ยงการทุจริต ได้แก่ 1. มีการจัดทำและรายงานการจัดทำระบบตรวจสอบภายใน เช่น โครงการจัดทำแผนการตรวจสอบภายในประจำปี 2. มีการจัดทำและรายงานการจัดทำระบบควบคุมภายใน เช่น กิจกรรมติดตามประเมินผลการควบคุมภายใน 3. มีการจัดให้มีกระบวนการบริหารจัดการความเสี่ยงการทุจริต เช่น มาตรการบริหารจัดการความเสี่ยงการทุจริตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. การส่งเสริมบทบาทการตรวจสอบของสภาท้องถิ่น ได้แก่ 1. ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสมาชิกสภาท้องถิ่น ให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้องได้กำหนดไว้ เช่น โครงการส่งเสริมความรู้ด้านกฎ ระเบียบ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องสำหรับผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่น 2. ส่งเสริมสมาชิกสภาท้องถิ่นให้มีบทบาทในการตรวจสอบการปฏิบัติงานของฝ่ายบริหารตามกระบวนการและวิธีการที่กฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องได้กำหนดไว้โดยไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด เช่น กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสมาชิกสภาท้องถิ่น 3. มาตรการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริต ได้แก่ 1. มีแนวปฏิบัติในการดำเนินการต่อเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น มาตรการจัดการในกรณีได้ทราบ หรือรับแจ้ง หรือตรวจสอบพบการทุจริตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. จัดให้มีระบบและช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัยสำหรับผู้ร้องเรียน เช่น มาตรการจัดให้มีระบบและช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน เกี่ยวกับการทุจริตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครอบคลุมทั้งกรอบ 4 มิติแล้ว ในขั้นตอนที่ 4 ให้ปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 คือ การรายงานผลการดำเนินการผ่านระบบรายงาน และติดตามผลการดำเนินงาน ตามแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือ ePlan NACC โดยต้องรายงานผลการดำเนินโครงการ กิจกรรม มาตรการตามแผนปฏิบัติการผ่านระบบ ePlan NACC 2 รอบ คือ รอบที่ 1 รอบ 6 เดือน รายงานผลผ่านระบบภายในเดือนเมษายน รอบที่ 2 รอบ 12 เดือน รายงานผลผ่านระบบภายในเดือนตุลาคม ขั้นตอนที่ 6 การติดตามประเมินผลการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ โดยสำนักงานปปช.จะดำเนินการติดตามความคืบหน้า และการประเมินผลการดำเนินงาน ผ่านระบบ ePlan NACC และพิจารณาคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อลงพื้นที่นิเทศต่อไป ซึ่งจะมีการแจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เตรียมพร้อมรับการนิเทศติดตาม ก่อนการลงพื้นที่ล่วงหน้า หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีจำนวนถึง 7,850 แห่ง สามารถจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต และมีการขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติได้ตามวัตถุประสงค์ และกรอบแนวทางที่กำหนด ย่อมทำให้สามารถยกระดับคะแนน CPI ได้ และนำไปสู่การเป็นประเทศไทยปลอดการทุจริต และประพฤติมิชอบ